Run Through ของ Walk the Line in Goyang
ทุกคนมาดูลูซิเฟอร์กันเลยครับ
ไม่ต้องพูดยาวมาดูเพลง Lucifer ของแก๊ง Zero Two กันเลย
อะเฮ้อหวังให้นั่นเป็น เพียงเรื่องธรรมดาอะเฮ้อดูเหมือนคงไม่มีทางเลือกอื่นแล้วอะเฮ้ออันนี้ผมเป็นท่อนเด็ดของพี่เจเลยใส่ลงไปใน playlist นะครับอะเฮ้อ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 เต้นเออใส่แมสคือหน้าที่ของคุณส่วนใส่ใจคนคือหน้าที่ของเรา
จองวอนที่มีท่อนเด็ดของเจเป็นท่อนโปรด จองวอนก็กำลังซ้อมด้วยกันอยู่หลังเวที
ไม่ขอสิทธิ์คนละครึ่งแต่ขอมีสิทธิ์คิดถึงได้ไหมอะฮะเปิด จี พี เอส ก็ไม่ช่วยอะไรเพราะฉันหลงเธอไม่ได้หลงทาง
ซอนอูก็กำลังซ้อมอยู่ที่อีกมุมของยี่สิบสอง
ยี่อ้าวสวัสดีซอนอู
อะไรมองไรจองวอน
แก๊งจิ้งจอกกับแมวที่มีจิตใจและร่างกายเป็นหนึ่งเดียวกัน ฮ่าฮ่าฮ่า
ระหว่างแชมพูกับเราอะไรเข้าตาเธอมากกว่ากัน <laughs> ไม่ไหวอย่าฝืนไม่มีที่ยืนก็มานั่งในใจเรานี่
โอเค พอไฟดับแล้วแดนเซอร์ก็ออกไปเลยนะคะ ทำดีที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาในวันนี้เลยค่ะ
แก๊ง Zero Two ได้รับคัดเลือกให้เป็นนักแสดงที่ดีที่สุดของ Run Through ในวันนี้
Let's go.
ต่อเนื่องด้วยการซ้อมของทีมทีช
Whoa!
วิธีที่เจคดูการแสดงของยูนิต วิธีที่สองหุ่นดูการแสดงของยูนิต
โอเค ถ้า วี ซี อาร์ ออกมาทุกคนต้องเดินจากตรงนี้ไปจนสุดเลยนะคะ
กีตาร์โปร่งไม่มีสายชีวิตเราจะไร้ความหมายถ้าไม่มีเธอ
ข้าวมันไก่หรือจะสู้เข้ามาใกล้ๆหน่อยอยากกอด
Challenge ปิกกี้ปิกกี้ที่เข้ากันได้ดีกับทีช วันนี้เป็นการซ้อมครั้งสุดท้ายของ Walk the Line in Goyang ของ ENHYPEN แก๊ง Zero Twos ที่กำลังลองเป็นซูชิแบบหมุน จริงๆ คือกำลังเตรียมซ้อมการแสดงลูซิเฟอร์ ฮีซึงที่ดูการแสดงของแก๊ง Zero Twos อย่างจดจ่อสุดๆ กับนิกิที่มองกล้องและจดจ่อสุดๆ และแก๊งจิ้งจอกกับแมวที่ยิ้มอย่างสดใส
<laughs> ดูหน้าเจสิ ดูหน้าเจ
เจที่ดึงดูดสายตาได้อย่างน่าประหลาด
<laughs> ไอ้เจ
แก๊งจิ้งจอกกับแมวที่
ดูเจสิ
อะฮิฮิอะฮิฮิอะฮิฮิอะฮะฮะอะฮิฮิอะฮูฮูอะฮิฮิอะฮิฮิอะฮิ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 เอะ
ประทับใจการแสดงสีหน้าของเจฮ่าฮ่าฮ่า ความรู้สึกที่ได้ดูการแสดงของแก๊ง Zero Two ในสถานที่จริง
อะฮิฮิอะฮะฮะพี่เจเป็นดาราตลกนะครับอะฮิฮิอะฮิฮิ
โชว์ในวันนี้คอนเสิร์ตเราจะทำการจัดเตรียมเวทีนะคะ เราจะมีการสัมภาษณ์แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ
พี่เจเท่มากๆเลยครับ
ขอ
<laughs>
เปลวไฟแห่งความโกรธแค้นของลูซิเฟอร์ กลืนกินลงไปกลืนกินลงไปการพรากเธอไปจากฉันทำให้ฉันกลายเป็นปีศาจร้ายจะทำลายและเหยียบย่ำอออาฮ่าอาฮ่าอุ้ยจูบไปก่อนอู้ไม่หอมจะตอบแทนคืนให้สะสม แก๊ง Zero Two ที่ลงมาเพื่อรับชมอย่างสะดวกสบาย โหมดผู้ชมเต็มรูปแบบ จบเบื้องหลังการชื่นชมการแสดงของยูนิตในวันนี้ Enter Key ภูมิใจเสนอ ENHYPEN Walk the Line ยูนิตสุดปังที่ทุกคนต้องดู ให้เสียงภาษาไทยโดย JPK